สิบบทสวดพระเทกระตะคาถาอาติตังนานวาคะเมยยะนัปกติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตีตัมปะหินันตังอระรัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตาทวิปัสสติสังหิรังสังปูปังตังวิธามานุภะโรหเิเยก็บุคคนใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คนแขรนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนือให้ปุโปรงเถอดอธเชวกิจจามาตับปังโกชัญญามารดังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังพระรันเตนะมาหา้าเซนนะมาจุนา เพราะว่าความผัดเพียนกับมัุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาเพียงอโบรัตตามาตันที่ตังตังเวพระเทกราตโตติสันตัวเจคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียกคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้เลย 18. บทสวดพินหักปัจ,จเวคณปาถะ ชาราธรรมโมมหิชาลังอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มระธรรมโมมหิมรณังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมพิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมะสะโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนวเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกฤสามีกัลายาณังวาปะปะกังวาตสัสสะทายาโทภวิสามีเราทำกรรมบนรดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเพหิอภินหัางปัจเจเวคิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเธอดสิบเก้าบทสวนเทวตาอุโยชนักาถา ทุกขปัติาชนิดทุกขพยาปัตตาชนิดพยาโสกปัติธาจนิดโสาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมเหหิสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีรังละขันตุสัพพทาภาวนาพิทาหุนตุพัชรนตุเทวตาคาตา สัพเพพุทธาภราปตตาปัเจกานันะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิธานาคาถานั่นธรรมยงปฏิธานาคาถาโยปนามาเซยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุปเบปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมะธานีนะพระวันตุปูชิตาสดิทิ่งกรรตเตถวิหารมันทะเร

ทาตุทิรังสัตตังธรรมโมธรรมธาราจะพุคาราสังโฆโหตุสัมภะโวะอัท้ายะจาริตายะจาอัมิรัคตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมภาปุเนยามาทมเมอริยประเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานาถานั่นธรรมยปฏิทานคาทาโยภนามาเซ ปุญญาสิทานิกตัสสยนัญญานิกตานิเมเัญจาภาิโนโหตุสัตตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะเมตาไมหังมาตาปิตาทโยิทธาเมจาปยาิทวาอัญเมัชตเวริโน ปติทันติโรกาสมิเตภุมาจตุโยนิกาปเจกจตุวการสังสารันตาผวาภเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมาณปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาทินานปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทารุตุอเวราสุขเชวินโนเข้มปะทันจัปะปงตุเตสาสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในับันนี้แดนแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกาลางได้มีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ สัตว์เหล่านด้ทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเพราะสัตว์เหล่าใด้ย่อมไม่ทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แด่ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดได้จงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจาอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระธนาตาไตยด้วยการสัตยายบทสสดมนพักระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจดเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมณฑและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กิ่งไปรีพินาดโดยมูลนิธิสงเดชพญานาสังวรวัดธวรวัวน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประดชษและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จสรรเสริญทุกประการเธอ